ส
เมื่
วัสดีครับวันนี้วันหยุดครับวันหยุดวันที่
อมาเจอเธอ เก็บไปเพ้อจนใจไว้วัน
สี่ ถึงเจ็ดครับเดือน
ลงเอยเรารัก
กันยายนหยุดสงกรานต์ครับวันนี้ก็มา
กัน
บ้าน
แบ่งบานอยู่ที่กลางใจ
เจ้านายครับมาบ้านเจ้านาย อำเภอบางคล้าครับฉะเชิงเทรา
วันนี้มีใจ
ตอนกลางวันทำงานครับกลางคืนแต่เลิกเลิกจากงานแล้วก็มาสังสรรค์กันนิดหน่อย ครับผม
เมียรู
อันนี้พี่จงครับพี่จงคนพัฒถิ่น
้เมียจะต้อง ปวดใจ
นี่คือพ่อกับลูกครับ
เพียงไหน
น่ารักมากครับ <laughs> ครับอ่าวัชระครับ
สม ใจจริงเอ
ครับ
อเก็บเธอไว้
พิธีกรครับนี่พิธีกร
เราเปิดเดียวเปิดเรา
คงเป็นเรื่องใหญ่
เหมือนละ เราขาวเหมือนเราไหม
เมียคงจะเสี
ครับอันนี้พี่
ยใจ
อ้อ
ขอ
พี่อ้อวีรกรครับเนี่ยโอ้โห
ไปออกไปว่าได้
ขอ ล
ครับ
ติดโควิด
า ฉันต้อง
โอ้ย
อกหัก
หาก
เอาแล้วอกหักอีกแล้ว
ก็เพราะรักเมีย
ผู้กอง ผู้กองผู้กองกาเออ
อ้าวอกหักครับ
เสีย
ครับ
ไป เพราะใจไม่ปรารถนา
สุดยอดสุดยอดให้รู้จะเล่นกล้องไหมน้อง
ฉัน เจอเจ็บ
<laughs> สุดยอด
เจ็บจนมีน้ำตา อยากให้เธอรู้ว่า ฉันช้ำอุราแค่ไหน
ครับ
ยอมรับโดยดีว่ามีเจ้าของ ความรักเราจึงต้อง
พิธีกรครับอ่า
จืดจางห่างหาย
ลูกทุ่งนี้นิกรร้องไม่เป็นเลยอ่ะ
บุญ มีพอ
ร้องไม่ได้ช่วยอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
หากมาขอ
<laughs> เดี๋ยวรอเพื่อชีวิตครับ
เจอไม่นาน เจอกันเมื่อสายไป
โอ้ดวงใจ คิดถึง
ทั้งที่ใจ รักกัน
อ่าครับผม
วาย ฟังเออฟังเพลงมวนล่ะ
เอาไม่เป็นไรครับเอาไม่เป็นไรผมผมอ่าผมพูดตรงนี้อ่า
อ่า
ไม่เป็นไรครับ
เออลองเพลงมวนหลายเลยก็ตา
จบแล้วครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับ อ่าช็อตนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเติมเติมเหล้าสักนิดก่อนเดี๋ยวเติมดิก
อันนี้เอาเพลงเก่ามาเขียนไว้
อืมเฮ็ดเองว่ะ
ฮะ
เฮ็ดเอง
กะไปหาไก่จากคนอื่นนำ เองบ่บ่ได้
เดี๋ยวเราเข้ามา
ทำนองไม่เนี่ย
มาเขารับดนตรี
ทำนองใหม่
แล้วก็ไอ้เพิ่นมีบอร์ดบอร์ดเล่นกีตาร์บอร์ดอะไร
อันนั้นเจ้าเจ้าน้ำแข็งมาใส่
เขาเอิ้นไอ้เล่นเลียดนะ
ก่อนมันเลย
เอาส่งไม้ก่อนน้ำเรื่อยๆให้เดียวเด็ก
เฮ้ย
ก็
เฮ้ย
สังสรรค์กันแบบบ้านๆครับก็ไม่มีเลยครับดูดีครับก็
เพราะว่ามันไอ้ มันเฒ่าแก่แล้วนะอย่าคิดอย่างมากเวลากินเหล้า
เนี่ยครับ
งาน
กิน แค่ กันบ่เคยเล่นไงยังก็มันยังก็มันเล่นอยู่นี่เล่นกีตาร์นี่
สั้นแล้ว
ยังก็มาเล่น
เอา เอาหาไก่จากหลายๆหม่องมาผสมกันแม่น่ะ
เอาผ้ามาดีกว่า
พรสวรรค์บ่มี เห็นบ่ กับพรสวรรค์การก่อสร้างเห็นบ่พอ เขาบอกเฮ็ดจังไดเฮ็ดได้หมดนะ
อ่า
บัดดนตรีมันเฮ็ดบ่ได้มัน มันก็ใช่มันก็เป็นเทวดาทุกคนเนาะ
อันนี้ก็ รอ
เอาจริงๆเขาใส่งานก็เห็นเห็นเลย
เอ่อรอวัชระดูโน้ตโน้ตแป๊บครับดูโน้ตแป๊บนึงแล้วก็จะเล่นเพลงในต่อไป
การก่อสร้างนี่
แล้วก็
ประดิษฐ์ประดอยด้วยความคิดนี่ เป็นหมด
ถูกใจกดแชร์กดไลค์นะครับสำหรับเอ่อ
ตระกูลเฮาบ่มีไอ้
คลิปนี้ครับ
ตระกูลเฮาบ่มีไอ้ด้านดนตรีจักคนเลย
ว่า แต่ว่า มือกันที่รับรับทรัพย์ตัว
รับทรัพย์อะไรอีกอย่าง
โอ้ผลงานที่สำเร็จ
โห
อะไรอ่ะทำอะไรวันนี้ถอดตะปู <laughs> อะไร
อ่า ไม่ใช่ปูพื้นสิ
ได้
อ๋อใช่ใช่พี่ใช่ใช่
ถ้าได้มากก็จะให้ให้ลูกชายไปท่านหนึ่งเลย
อ่า
รู้
ไม่
ถ้าได้
บ่เอาดอกเก็บไว้ใส่
นี่ครับ เอาครับครับเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าเนี่ยครับพ่อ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 
พ่อให้อยู่แล้ว
เนี่ย
ลูกคุยกันครับผม
เห็นไหม
อ่า
พ่อจะให้ลูกตังพันนึงลูกชายไม่เอาน่ารักมากครับลูกชายไม่เอาครับ
มาหาพ่อพ่อก็เคยนั่น
นั่นใช่ครับใช่ถูกต้องแล้วครับมีแต่ลูกมีแต่ลูกจะให้พ่อนะตอนนี้ครับผม
อันนี้แหละ พ่อกับแม่
เอาละวชิระ
ความลึกซึ้งบ่เท่ากัน
สงสัยวัชระจะได้เพลงอะไรใหม่เดี๋ยวผมก็หยุดไอคลิปนี้ก่อนก่อนนะเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นใหม่ครับเอา
พ่อไม่ใช่ว่าจะเอาอย่างเดียว นี่จะ
เฮ้ย
คลิปนี้พอแค่นี้ครับ
มันเอาอะไรเอาตาน้ำลูกเนี่ย
หืม